สวัสดีครับ ผมเติ้ลจากร้าน 5.1 carstudio นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูงานติดตั้งใน KiaGrandCarnival กันครับว่าทำอะไรไปบ้าง มาดูเลยครับ เริ่มจากฟังก์ชันแรก คันนี้เปลี่ยนจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เลย เป็นจอของทาง Ares นะครับ รองรับระบบเดิมของรถทุกฟังก์ชันนะครับ เช่นระบบ Air นี่ครับ ตรงนี้ครับ พัดลมระดับอุณหภูมิทุกอย่างอยู่ครบนะครับ สามารถแสดงผลได้ทั้งหมด จอเพดานภาพก็ออกตามปกตินะครับ ระบบ interface พวงมาลัยทุกอย่างรองรับหมดนะครับ สเปคค่อนข้างสูง touch screen เลื่อนไหลทีเดียวครับ ตอบสนองไวมากนี่ครับ ดูครับ ตอนเลื่อนเมนูนี่ครับ ตอนโหลดมา ถือว่าเร็วเลยนะครับ ตัวนี้ และนอกเหนือจากฟังก์ชันจอตัวนี้นะครับ ไฮไลท์เลยคือกล้องรอบคันครับ ตัวนี้เป็นของ wiio ตัว 3D HD Pro นะครับ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่เลยครับ ทีเด็ดของกล้องรุ่นนี้อยู่ตรงนี้แถบเมนูด้านล่างนี่ครับ เราสามารถดูได้หลายมุมมองนะครับ ด้วยปุ่ม control แยกต่างหากมาปุ่มหนึ่งนะครับ
In 600 meters, slight left.
อยู่ตรงนี้ คือปุ่มนี้ครับ เราสามารถเลือกมุมมองได้หลายมุมนะครับ ตามอิสระตามต้องการเลยนี่ครับ เป็นมุมหน้ารถแบบกว้างนะครับ ตอนจะเลี้ยวเข้าซอยนี้สะดวกมาก นี่มุมหน้ารถแบบปกตินะครับ นี่ครับ มุมหน้ารถแนวดิ่งนะครับ และมุม Bird Eye View ครับ มุมถอยหลังแบบกว้าง มุมถอยหลังปกตินะครับ และมุมถอยหลังแนวดิ่งนะครับ อันนี้ครับ มองเห็นแนวล้อหน้าครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมลองเลี้ยวพวงมาลัย เห็นไหมครับ เห็นวงล้อของรถด้วยนะครับแจ๋วทีเดียว ตัวนี้ก็ด้านข้างแบบแนวประชิดนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูตอนขับกันครับ อันนี้เราตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ภาพที่ได้เป็น3มิติ ตัวนี้ภาพชัดมากครับ นี่ครับ เข้าซอยเข้าที่แคบมันจะเห็นมุมสูง มุม3มิติก็จะสะดวกนะครับเนี่ยครับพอมาถึงถนนนะครับ สมมติถ้าเกิดเนี่ยครับ เราจะเลี้ยวซ้าย แล้วเดี๋ยวเราสังเกตทางขวากล้องดูทางขวาครับ มีรถบังอยู่ตรงนี้เนาะเราก็จะไม่เห็นมุมมองที่ริมถนน ดูจากที่กล้องก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่เห็นตัวรถด้านขวา ทีนี้เราสามารถเลือกมุมมองได้ครับ เป็นด้านหน้าแบบกว้างเห็นไหมครับว่า เราจะเห็นแนวถนนมากขึ้น เนี่ยครับ กรณีมีรถจอดบังตรงปากซอยนะฮะ เนี่ยครับ ตอนเราเลี้ยวเราก็จะเห็นมุมมอง ได้กว้าง ซ้ายสุดขวาสุดตอนเลี้ยวก็จะสะดวกขึ้นนะครับ แล้วสำหรับตอนจะเข้าจอดแบบจอดขนาดฟุตบาทนะครับ อันนี้ก็ยิ่งสะดวกเลย เนี่ยครับดูช่องนี้นะครับ เราจะเห็นระยะรถกับฟุตบาทเลยนะครับว่าห่างกันขนาดไหน แนวเส้นเป๊ะมากนะครับ จากตรงนี้ถ้าเกิดไม่ชัวร์นะครับ เราสามารถเลื่อนมุมมอง 3D ได้ เนี่ยครับตัวรถมันก็จะหมุนซ้ายหมุนขวาตามที่เราหมุนได้เลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยดูตรงนี้ก็เหลือเท่าไหร่เราก็จะกะระยะถูกแล้ว ถ้าดูยังไม่ถนัดเปลี่ยนได้อีกครับ มาดูมุมมองด้านข้างแบบนี้ก็ได้ครับ หรือจากมุมนี้ก็ได้แนวล้อดูเราลองดูหักล้อครับ เนี่ยครับเราก็จะรู้ระยะแนวล้อกับแนวฟุตบาท ห่างกันขนาดไหน กล้องตัวนี้ถือว่าลูกเล่นดีมากนะครับความคมชัดถือว่าเยี่ยม ยังไงก็ขอฝากไว้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับขอบคุณครับผม